นะ อาตมามาทำงานห้าสิบปีนี้ก็ยังชื่นใจอยู่ว่าเออยังมีคนมีธุลีในดวงตาน้อยท่านใช้สำนวนท่านว่างั้น คือยัง มีปัญญามีภูมิธรรมที่จะรับแสงสว่างของพระพุทธศาสนา เรียกว่ามีธุลีในดวงตาน้อย และธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือของพุทธศาสนานี่ เนื้อแท้คืออะไรคือโลกุตระ โลกียะนั้นศาสดาทุกองค์ เทวนิยมสอนกันอยู่ทั้งนั้นสอนละชั่วประพฤติดีละชั่วประพฤติดีละชั่วประพฤติดี เป็นสมมุติสัจจะเท่านั้นมันไม่ใช่โลกุตระเลย โลกุตระนะรู้จักสุขทุกข์ แล้วมาดับหมดสุขหมดทุกข์เลย ไม่เหลือเลย จึงเป็นนิพพานเป็นศูนย์ นี่ก็ไม่มีใครพูดหรอกเขาไม่กล้าพูดว่าจะดับสุข เขาไม่กล้า เพราะเขายังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วสุขมันจะทิ้งด้วยเหรอ อ้าว ก็แปลอยู่ว่าไม่สุขไม่ทุกข์อทุกขมสุขก็แปลพยัญชนะมีอยู่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์นั่นแหละ จึงจะเป็นฐานกลางเรียกว่าอุเบกขาซึ่งอาตมาก็อธิบายแล้วว่าไม่สุขไม่ทุกข์นี่ไม่ใช่อุเบกขาทีเดียวนะ ไม่สุขไม่ทุกข์นี่มันบอกถึงสภาวะสมมุติ สุขทุกข์นั่นเป็นสมมุติ ไม่ใช่ปรมัตถ์ ปรมัตถ์น่ะไม่มีกิเลส ไม่มีกิเลสแล้วก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์อุเบกขานี่เป็นปรมัตถ์ไม่สุขไม่ทุกข์นั่นเป็นพยัญชนะที่เป็นโลกิยะอยู่สมมุติอยู่ มาใช้ คล้ายๆกันแทนกันเขาเรียกในศัพท์ว่าเป็นไวยพจน์กันเป็นซิโนนีมกันอยู่แค่นั้นแน่อะ ไม่ใช่แทนเฉยๆแต่มันไม่ใช่อันเดียวกันนะไม่สุขไม่ทุกข์กับอุเบกขานี่ เป็นคำที่พอปุโรปุเลแทนกันได้ นะ เอาพยัญชนะเนี่ยเพราะงั้นพยัญชนะเพื่อให้รู้ว่าคุณยังหลงสุขหลงทุกข์ยังมีสุขมีทุกข์นั่นแหละ และสุขมันทุกข์เพราะอะไรก็คุณมีกิเลส เพราะคุณดับกิเลสหมดสุขก็หมดทุกข์ก็หมดจึงจะเป็นอุเบกขา จึงจะเป็นนิวตรอน ว่างจากผลักดูด ไม่ผลักไม่ดูดแล้ว นะก็อธิบายไปโดยความหมายพวกนี้ ทีนี้คนจะเรียนรู้นี่จะต้องรู้ อาการของจิต อาการที่มันเคลื่อนมาดูดเป็นยังไงอาการผลักเป็นยังไง อาการหยาบไปถึงการเป็นสุขเป็นยังไงเป็นทุกข์เป็นยังไงคนยังมีอวิชชาก็ยังมีอาการมีอารมณ์ของสุขมีอารมณ์ของทุกข์สุขกับทุกข์มันก็คู่กัน มันไม่แยกกันแยกไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นสองอะ จนกระทั่ง ไม่เป็นสองหรอกอย่างน้อยที่สุดก็ให้มันเหลือหนึ่งก็อยู่ที่มันไม่ควรจะต้องวอแวไปสองหนึ่งซะก่อน หนึ่งมันก็ยังตอบอะไรไม่ได้ทีเดียวนะที่จริงมันไม่มีหนึ่งเลยมันศูนย์ ศูนย์เลย แล้วมาโปรเปเลเรียกหนึ่งคือสุขไม่เอาทุกข์ ก็ทุกข์มันยอมที่ไหนแล้วก็มันคู่เดียวกันนะ อ่า เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาเอาหน้าเดียวนะ เฮ้ย แล้วอีกหน้าหนึ่งคุณไม่เอาจะเอาไปยังไงล่ะกระดาษเนี่ย อ่าเอากระดาษหน้ามาเอาหน้าเดียวนะ อีกหน้าหนึ่งไม่เอา <laughs> อาตมาว่ายกตัวอย่างนี่ชัดดีนะ เออแล้วไม่เอาได้ยังไงกระดาษมันก็ต้องมีสองหน้า คุณจะผ่าไงผ่ากระดาษเข้าไป ถึงผ่าไปอีกเป็นอันนั้นมันก็มีสองหน้าอยู่ดีอ่ะ <laughs> ผ่าบางไปถึงขนาดไหนก็ได้ กระดาษมันก็ต้องมีสองหน้าอยู่ดีอ่ะ คุณจะบางให้ขนาดไหนได้อ่ะ ผ่าลงสิ มันก็มีสองหน้าอยู่ดีอ่ะ มันแยกกันไม่ได้ มันแยกกันไม่ยังไม่ได้แต่ อาตมาว่าพูดจนหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยยังไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะพูดกันยังไงศึกษากันยังไง นะ เพราะต้องรู้อาการเรียกว่าอาการภาษาว่าอาการการเคลื่อนไหวของจิตเคลื่อนไหวเป็นสุขเคลื่อนไหวเป็นทุกข์เป็นอาการยังไงตั้งแต่หยาบ เรียนรู้ตั้งแต่หยาบก่อนแล้วก็เออลดได้ไม่มีแล้วอาการสุขทุกข์ที่หยาบหยาบ ลดลงลดลงเหลือกลางกลางลดลงลดลงสุขทุกข์อย่างกลางกลางไอ้หยาบหยาบเลิกเลยไม่เสพไม่อร่อยไม่สุขไม่ทุกข์ไม่แล้ว ได้แล้วอาการพวกนั้นไม่เกิดในในจิตอีกจนกระทั่งกลางกลางก็ลดลงเหลือนิดหนึ่ง ปลาย ดุกดิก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  เป็นวิริชะเป็น Asoke Asoke นี่คือไม่โศกแต่ยังมีส่วนโศกนะ วิริชะนี่คือยังเสพ อันนี้ส่วนเสพอันนี้ส่วนโศกเสพรสวิริชะ เป็นรสรสอย่างยิ่ง เสพอย่างยิ่งรชะ ยังเป็นรสโลกียอย่างยิ่ง เหลือนิดหนึ่งแล้ว คุณก็ต้องรู้ให้ได้ จนไม่มีเลย ผลักดูดโศกะก็ผลักราชะก็ดูดไม่มีทั้งผลักทั้งดูดจึงจะเป็นเกษม เคมังจึงจะเป็นการบริสุทธิ์สะอาดหมดเลยไม่มีอะไรอีก สูงสุดอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าเรียนรู้แล้วไม่รู้อาการมันแล้วจะเป็นอาการนี้มันเกิดยังไงมันก็ไปกระทบสัมผัสกับอันโน้นอันนี้อันนี้โน้นมันก็เกิด ถ้าไม่กระทบสัมผัสก็เป็นความจำเอาความจำมาระลึกความจำมาขยำขี้อยู่นั่นนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความจริงความจำไม่ใช่ความจริง ความจำคืออดีตความจำคือสิ่งที่เกิดแล้วหายไปแล้ว ไม่ใช่ความจำความจำไม่ใช่ความจริงความจำไม่ใช่ความจริง ความจริงคือปัจจุบันความจริงไม่ใช่อดีตยิ่งอนาคตยังมาไม่ถึงนะยิ่งไม่จริงใหญ่เลยความจริงจริงอยู่ที่ปัจจุบันนี่เท่านี้เพราะคนที่หลับไปจากปัจจุบัน ไม่มีทิฏฐการะ ไม่มีปัจจุบันชาติ คนนี้ นอกรีตศาสนาพุทธ หลับตานี่ไม่มีปัจจุบันไม่มีแสงสว่างไม่มีจักษุ ไม่มี สิทธิ์ที่จะมีญาณปัญญาญาณวิชา ไม่ได้เกิดการบรรลุธรรมของพุทธได้เลย อาตมาก็ว่าพูดซ้ำพูดซากพูดวนมาพวกนี้พวกนี้ก็พูดมาหมดละ แต่ก็ต้องพูดอยู่เนี่ยมันวนไปมันก็เข้าหาเนื้อจะพูดเฟ้อๆพูดไอ้ภาษาอะไรนอกๆไปอีกเอานิยายแฮร์รี่พอตเตอร์เอานิยาย ไอ้ The Ring เอานิยายไอ้ อ่า
Lord Lord of the Ring
อะ
Star Wars
Star Wars เอานิยายอะไร เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ตามเขาเนาะเขามีหนังเรื่องวิพิสดารใหม่ๆอะไรมาอีกก็ไม่รู้มีเขามีอะไรก็ไม่รู้ก็หรอก
อวตาร
เราก็ไม่ได้ตามเขาแล้วมันแค่นั้นก็เมื่อยแล้ว แค่แฮร์รี่พอตเตอร์แค่ Star Wars นี่ก็ เมื่อยสุดเมื่อยแล้ว เอาอะไรมาผสมผสานหลอกกันไปมอมเมากันไป แล้วก็ได้แต่สิ่งแปลกๆพิสดารอย่างง้นอย่างนี้เอามายำเละกันไปเลยเอออันนี้เราก็เคยรู้แล้วก็เขาก็อธิบายให้มันเชื่อมต่อกัน ก็ต่อกันอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้ก็พิลึกกระกืออะไรอะไรดูพิสดารดี สนใจดีเออสนุกดี ไอ้สาระนี่เราย่อเข้ามาหาสาระภาวะสอง เรียนรู้จากภาวะสองเนี่ยตั้งแต่บวกลบ ดีชั่ว โดยเฉพาะโลกุตระกับโลกิยะ เรียนรู้เนื้อแท้ของพวกนี้ให้จริงแล้วก็เปรียบเทียบกันเอออันนี้มันเป็นโลกิยะไม่เป็นโลกุตระทำให้เป็นโลกุตระ ถ้าดีชั่วก็เอาก่อนก็ได้ ถ้าดีก็ชั่วก็เอาแต่ดีไม่เอาชั่วเอาดีเอาชั่ว ได้มันไปด้วยได้ดีแล้วไม่เอาชั่วแล้วนี่มันก็อาศัยกันทั้งโลกทั้งโลกุตระ ถ้าโลกุตระต้องมีสุขมีทุกข์ อ้าวไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์ มันมีอยู่ในโลก มันมี มีอะไรถ้ามีก็ต้องมีส่วนดีไม่มีส่วนชั่ว ถ้ามีที่เป็นโลกุตระมีอะไรก็เอาแต่สุข แต่สุขของพระเจ้านะมันจริงๆสุดท้ายมันไม่มี ก็เลยเอาเอาปรมังสุขขัง ยิ่งก็สุขกันแล้วกัน แต่เขาก็แปลพยัญชนะว่าสุขยิ่งอย่างยิ่ง ปรมังสุขขังมันยิ่งก็สุข สุขแล้วก็รู้มันเป็นโลกิยะอยู่นะสุขกับทุกข์ มันมีคู่ ถ้าโลกุตระมันยิ่งก็สุขยิ่งก็สุขทุกข์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ จึงเรียกว่าปรมังสุขขัง สภาวะเป็นอย่างนั้น ถ้าใครไม่รู้ก็วนเวียนปรมังสุขังกลายเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างเก่าก็คือไปเป็นสุขสุขอย่างยิ่ง นี่มันยิ่งก็สุขไม่ใช่สุขอย่างยิ่งมันไม่มีทั้งสุขทั้งทุกข์อ่ะ พอเข้าใจไหมพยัญชนะใช้แทนอันนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ มันหมดพยัญชนะจะพูดกันแล้ว พูดได้เท่านี้เพราะพยัญชนะมันมีแค่นี้